มาถึงสุภาพเมืองจันทร์หน่อยคนนี้โอ้โซเชียลก็เล่นโซเชียลอยู่เห็นผลงานเยอะมากเลย แล้วก็ยิงไปเจ็ด
ครับ
ตัวนี้อยู่ใน squad เดิมของราศีสไลด์
เอ่อปีแล้วเขาเป็นดาวซันโวด้วยป่ะพี่ ใช่ไหม
อ่าเดี๋ยวไปดูให้แป๊บหนึ่ง
ปีแล้ว ข้อมูลเขาเป็นดาวซันโวนะเกือบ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 ยี่สิบลูกประมาณนี้เกือบ ยี่สิบ
ยิงเยอะยิงเยอะอยู่
ครับ
อ่าสุภาพเมืองจันทร์นั้นราศีสไลด์มาปีนี้ปีที่ห้าติดต่อกันก่อนหน้านั้นอยู่ศรีสะเกษ
ครับ
ยูไนเต็ด ศรีสะเกษก็ยังไม่ได้ยิงเท่าไหร่
ครับ
พอมาศรีสไลด์ปีที่สองเนี่ยยิงไปสิบหก ปีที่สามยิงไปสิบแปด
สิบหกลูก
ปีที่สี่ยิงไปสิบสอง
สิบแปดใช่ ครับ
ปีนี้หกนัดยิงไปเจ็ดโหยิงแบบ ระเบิดมากเลยเนี่ย ตั้งแต่สองพันยี่สิบเอ็ด
ใช่ มีวินัยมากพี่
เป็นไงตัวนี้
มีระเบียบวินัยมากอายุไม่เยอะด้วยนะ
อืม อ่าตอนนี้ยี่สิบเก้า
อายุไม่เยอะด้วย ใช่ครับกำลังอยู่ในช่วงกำลังพีคแล้วก็ คือคนนี้นี่เขามาถึงเขาจะยิงบอลก่อนเลยเขาบอกโค้ช
อืม
วันนี้เดี๋ยวผมขอ warm up นะ warm up แล้วก็ elastic warm up เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะขอยิงประตูก่อนสักชุดสองชุดผมบอกว่าได้สุภาพของพี่ก็จะมีเติมให้อยู่แล้วเรื่องเรื่องเรื่อง
อ่า
special shooting หรือว่า individual shooting อะไรเงี้ยพี่ ของผมมาโฟกัสให้อยู่แล้วแต่ว่าตัวน้องเองก็จะเสริมให้ตัวเองตลอดแล้วก็มีจุดเด่นเรื่องฟรีคิกด้วยเราไม่ค่อยได้ฟรีคิกเลยแต่ว่า
ครับ อืม
แต่ว่าเราได้จากลูกลูกลูก direct เยอะลูกลูก open play เยอะมากพี่ตอนนี้ เราเราไม่ค่อยมีลูก ฟรีคิก direct เท่าไหร่แต่ว่าสุภาพเนี่ยเป็นคนที่ ซ้อมฟรีคิกแล้วก็ซ้อม individual shooting เยอะมากแล้วก็ เป็นเด็กที่มีระเบียบวินัยในการซ้อมตอนนี้ผมอยู่ราศีสไลด์เข้า week ที่สิบเจ็ดแล้วนะครับพี่เด
อืม
week ที่สิบเจ็ด
สุภาพเล่นตำแหน่งอะไรเล่นวาง position เขาอยู่ตรงไหน
เขาเหมือนเป็นเป็น false false eleven ก็คือเหมือนปีกซ้ายตัดในเข้ามาได้แล้วก็เล่นหน้าเป้าเป็นเหมือน
อืม
false nine ได้เล่นปีกขวาเป็น false seven เท้าขวาได้อะไรเงี้ยครับพี่
อืม
เป็นเบอร์เจ็ดได้เป็นเบอร์เก้าได้เป็นเบอร์สิบเอ็ดได้พี่
อืม
เล่นได้
อืม
เราสวิตช์ได้สวิตช์กับสลับกับพวกธีรยุทธ์งามละไม้ได้สลับกับนพวิทย์เพชรอ้อมได้สไตล์คล้ายๆกันพี่
ใครเป็น striker ตอนนี้
striker ก็จะเป็นจิเบอร์โตมาเชน่า
อ่า
แล้วก็ธีรยุทธ์งามละไม้ครับพี่กัปตันทีมอีกคนหนึ่งที่อยู่แพร่กับผมมาเนาะ
ก็เล่น อืม ครับ อืม
ครับ
มีอะไรกับเกี่ยวกับสุภาพอีกไหม นอกจากมีวินัยแล้ว
สุภาพเนี่ยคือ ยิ่งวันนั้นผมบอกว่าวันวันที่เขาคลอดลูกอะเขายิงสองลูกนะ ผมบอกว่าบางทีการคลอดลูกเนี่ยมันเหมือนเป็นปีที่แบบเหมือนลูกเขาอะเหมือนเหมือนเกิดมานำโชคให้พ่อนำโชคให้ทีมอะพี่
อ่า อ่า
คือหลายๆครั้งที่ทีมผมมีนักเตะที่แบบ เอ่อเป็นเป็นพ่อเป็นพ่อลูกอ่อนหรือ
อืม อืม
นักเตะที่ครอบครัวคลอดลูกอะไรเงี้ย เหมือนปีนี้เขาจะส่งผลให้เราประสบความสำเร็จด้วยแต่ว่ามันก็ยังเหลือเส้นทางอีกยาวไกลนะแต่ผมมองว่า ช่วงเวลามันประจวบเหมาะที่ที่เราจะทำผลงานให้ดีให้ดีที่สุดในช่วงนี้นะเพื่อชาวราศีสไลหรือเพื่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 อสโมสรราศีสไลอย่างเงี้ยพี่
ครับ อืม อ่ะนี่เป็นอีกหนึ่งนักเตะที่ดีนะครับที่อยู่ใน Thaileague สามโซนอีสานเนาะเขาคงรู้จักกันแหละว่าโซนอีสานทีมนี้มีสุภาพเมืองจันทร์ที่ ฟอร์มดีมาตลอด
ใช่ครับ